รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ในเรื่องการพัฒนาก็คือพัฒนาถ้าถามว่าก็เยอะพอสมควรนะครับเรียกว่าเยอะมากเลยก็ได้ครับผมถ้านับในคราวแรกนะครับก็คือตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับประมาณหกขวบจะเจ็ดขวบครับผมตอนนั้นก็ มาบวชก็ยังไม่รู้ว่าบวชทำไมแล้วก็แต่ละอย่างที่ทำในการบวชก็คือไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมาบวชแล้วก็รู้หมดแล้วครับว่าเออสิ่งที่เขาให้ทำเนี่ยทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ฝึกอะไรครับผมเพราะว่าเราผ่านมาหลายรอบแล้วก็เออมีความเข้าใจแล้วว่าทำอย่างนี้ไปแล้วแบบมันจะเกิดผลดีกับตัวเราเองอะไรประมาณนี้ครับผม ก็บวชแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับ เอ่อตอนที่บวชครั้งแรกกับครั้งที่สองครับบวชที่วัดป่าศรีถาวรนิมิตรครับเอ่อครั้งนั้นก็สองครั้งนั้นคือ เป็นแบบบวชแล้วก็แบบมีการเรียนตลอดเวลาก็เหมือนนี้ครับแต่ว่าคือเรียนที่นี่เหมือนกับเรียนบาลีภาษาสันสกฤตอะไรประมาณนี้ครับคือแบบเรียนภาษาแล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อวิธีใช้ชีวิตด้วยที่เป็นแบบหลักธรรมอะไรประมาณนี้ครับอันนั้นก็จะอยู่ในป่าเลยแล้วก็จะแบบมีนั่งสมาธิเดินจงกรมตลอดแล้วก็เวลาสวดมนต์ก็จะค่อนข้างจะนานครับผมแล้วก็มีนั่งสมาธิตอนสวดมนต์ด้วยครับผม ส่วนครั้งที่สามก็เป็นที่วัดเทพศิรินทร์อ่าอันนั้นคือตอนที่ผมไปบวชเอ่อไม่ได้มีการเรียนเยอะสักเท่าไหร่ครับ คือหลวงพี่ก็มีสอนบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับวัดป่าแต่ว่าตอนนั้นที่ไปบวชคือผมบวชกับพี่แค่สองคนส่วนใหญ่ที่ทำก็เวลาว่างเขาก็จะให้แบบกวาดในบริเวณวัดอะไรประมาณนี้ก็คือจะกวาดบ่อยครับก็คือทำความสะอาดทางเดินอะไรประมาณนี้แล้วก็รอทำวัดทำวัดก็นานพอสมควรครับผม แล้วก็ครั้งที่สี่อันนั้นเป็นบวชกับกิจกรรมก็อันนั้นก็เหมือนเหมือนเหมือนกับที่อื่นครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ครั้งที่ห้าก็มาบวชที่นี่ครับผม ครับผมในเรื่องของอารมณ์ครับเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรครับก็สมัยก่อนก็ใจร้อนมากครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าควบคุมตัวเองได้เยอะพอสมควรครับไม่ทำอะไรแบบวูบวามไปก่อนครับผม
แล้วก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำได้เลยก็คือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เคยบวชมาเนี่ยเขาทำได้เลยหลายอย่างเช่น การห่มผ้าเนี่ย ที่ว่าเราว่าห่มยากๆเนี่ย เขาห่มเป็นตั้งแต่บวชแล้วเพราะว่าเขาบวชมาครั้งนี้ครั้งที่ห้าสบายเลยการห่มผ้าไม่ต้องปรับตัวเรื่องการห่มผ้าเลย ไม่ต้องปรับตัวเรื่องการเก็บสบงจีวรทุกอย่างเนี่ย สามารถทำได้หมดเลยนี่คือข้อดีของประสบการณ์ที่บวชบ่อยๆนะ นะก็สำหรับสามเณรปาล์มนี่ก็สิ่งที่อยากจะชื่นชมเขาเลยนะก็คือว่าชื่นชมในความ ความดีของเขาที่ได้ลงมือทำ เท่าทุกวันนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้ว ไม่ใช่ง่ายที่คนจะบวชได้ห้าครั้งและก็คนที่ต้องชื่นชมมากที่สุดนะก็คือคุณพ่อคุณแม่ นะเณรปาล์มก็จะพูดถึงพ่อแม่อยู่เสมอ ว่าแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขาคุณพ่อนี่ก็จะเป็นคนที่เณรปาล์มพูดถึงนะคุณพ่อก็จะเป็นคนที่ คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็เณรปาล์มก็จะเป็นคนที่ให้ความไว้วางใจนะคุณพ่อแนะนำอะไร คุณพ่อชวนทำอะไรถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เณรปาล์มอยากทำก็ถือว่าเณรปาล์มก็ชอบนะ ความเป็นพ่อนี่ก็คือว่าใกล้ชิดกับลูกชายดีมากแล้วก็คุณแม่เนี่ยเณรปาล์มก็เคยพูดให้ฟังแล้วว่าคุณแม่ท่านก็จะเป็นสายธรรมะเนี่ยสายธรรมะ ก็ง่ายๆก็คือคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการทดลองส่งลูกมาค่อยๆศึกษาแบบว่า ขั้นตอนแบบเล็กๆเขาเรียกว่าขั้นตอนเล็กๆคือมามาทำอะไรที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ต่อไปเขาจะสั่งสมบารมีเองเพราะว่าก็ลองคิดดูสิว่าตอนเด็กๆเขาไม่รู้เรื่องตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่คุณพ่อคุณแม่ให้เขาเนี่ยเขาก็ นึกถึงวันที่เขารู้สึกว่าไม่ชอบใจก็มีนะเขาก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีแล้วทำให้เขาเป็นคนใจเย็นมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งให้ลูกได้มา เอ่อเขาเรียกว่าได้มาเผชิญชีวิตได้มาเรียนรู้ชีวิตได้มาหาประสบการณ์ชีวิตที่ เอ่อเขาเรียกว่าโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เขาจะได้ทดสอบหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้แล้วก็ใช้ตัวเองให้คุ้มในการทำหน้าที่ของ ลูกที่ดีแล้วก็สาวกที่ดีของพระพุทธศาสนาเป็นลำดับสืบต่อไปก็เจริญพร
ก็มีอยู่พอสมควรครับช่วงนี้ก็ คิดถึงครับผม ก็ตอนสวดมนต์เอ่อหรือว่าให้พรอะไรสวดมนต์หลังสวดมนต์แบบตอนก่อนนอนตอนทำวัดหรือว่าตอนให้โพให้พร ตอนก่อนฉันอาหารผมก็นึกถึงหน้าโยมพ่อโยมแม่ตลอดเวลาครับผม เอ่อปกติหลังบวชผมก็จะล้างเท้าพ่อแม่ครับผมกลับไปก็ล้างเท้าพร้อมกับพี่ครับผมทำพร้อมกัน ก็อยากขอบคุณตั้งแต่แรกเลยครับคือตอนแรกก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะขอบคุณก็ต้องเท้าความไปถึงตอนที่แบบยังเอ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับผมตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเหลือเราตลอดทุกอย่างครับผมก็คือเอ่อเราทำอะไรไม่ได้พ่อแม่ก็จะช่วยตลอดเวลาเราทำอะไรไม่เป็นเราก็จะเรียกพ่อแม่อย่างเดียวเขาก็จะรีบทำให้ครับผมแล้วรีบช่วยเรามาตลอดครับแต่ว่า พอโตมาแล้วเราเริ่มทำอะไรเองได้แล้วก็ เอ่อเรียกว่า ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่เยอะพอสมควรครับผมก็เลยอยากจะช่วยพ่อแม่ให้มากๆครับผม ก็เอ่อ ลองมาบวชได้ครับทุกคนคือเอ่อไม่จำเป็นว่าเอ่อเราแบบต้องมีความรู้มาก่อนคือเรามาทดลองครับผมคือ ทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์หมดครับคือครั้งแรกก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีใครเริ่มต้นจากเอ่อสองหรือสามครับก็ให้ทุกคนลองมาดูครับแล้วเดี๋ยวพอมีเพื่อนเราก็จะเอ่อเรียกว่าสนุกกับมันแล้วก็สามารถ ใช้ชีวิตได้แบบอย่างสนุกครับ
ได้ใช้บทสวดมนต์ในการสวดมนต์ร่วมกันบ้าง อย่างเช่นเมื่อคืนก็หลายวัดนะที่ใช้โปรแกรมแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ผ่านโลกออนไลน์ ก็เป็นเสียงธรรมอยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ได้ แล้วก็เป็นผลดีต่อ ญาติโยมที่มีอายุ มากหน่อยนะเดินทางเข้าวัดไม่ได้ ก็ต้องอาศัยแบบนี้แหละเข้ากันรวมกันเพื่อจะสร้าง นะคุณประโยชน์ที่ดีที่สุดให้เราเลือกว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสม อะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็ว่ามันก็เป็นผลนะเป็นผลดีในระดับหนึ่งในการที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะลูก
อย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือใช้เทคโนโลยีในการไม่ต้องมารวมกลุ่มกันปลอดภัยจากเชื้อโรค
อืม
ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกเดินทางมาพบเจอกันก็ใช้เทคโนโลยีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้ว
นี่ก็
พระภิกษุเล่นโซเชียลมีเดียนี่ได้หรือไม่ครับพระอาจารย์
อ๋ออันนี้สำคัญนะ
ครับ
เวลาที่ เหมือนกับน้องสมเวนกุลตอนยังไม่บวชเนี่ย เราก็มีข้อสงสัยนี้ใช่ไหมหรอ
ใช่ครับ
เวลาเห็นพระท่านเล่นโซเชียลนี่ผิดไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะสมควรไหมอย่างนี้เนาะ
ครับ
พระอาจารย์ก็อยากจะบอกนะว่าเวลาที่เราเล่นให้เราเลือกเหมือนกับว่าเรามีมีดอยู่หนึ่งเล่ม มีดเล่มนี้เราไปทำอาหารเราได้ทาน แต่ถ้าเราเอามีดเล่มนี้ไปทำร้ายคนอื่นเป็นผลดีไหมลูก
ผลเสียครับ
เป็นผลเสียชั้นใด โลกโซเชียลก็เหมือนกัน ที่อย่างอย่างที่เราได้เห็นในยุคนี้ก็ อย่างเช่นครูบาอาจารย์หลายรูปก็ใช้ โลกโซเชียลนะใช้ เฟซบุ๊ก ในการเผยแผ่ธรรม นะหรือว่าหลวงพ่อหลวงปู่หลายรูปนะ ก็ไลฟ์สดพูดธรรมะ ที่เป็นมงคล ใช้วาจาที่เป็นมงคลในแต่ละวัน แล้วก็ในตอนนี้ก็เป็นผลดีว่า เวลาที่ เราอยากฟังธรรมะอะลูกนะเหมือนกับน้องสามเณรปุณอยากฟังธรรมะของพระอาจารย์รูปไหนใช่ไหมที่เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
เราก็เข้าใน Facebook เข้าใน
อินเทอร์เน็ต
YouTube อ่าเพื่อจะเล่นเพื่อจะได้ค้นหาเค้นสิ่งที่เราต้องการคัดสรรสิ่งที่เราต้องการนั้นออกมา นี่นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ถามว่ามันดีไหม
ครับ
มันก็ไม่ใช่ดีที่สุดนะไม่ได้ดีที่สุดเพราะว่าในโลกออนไลน์ย่อมมีข้อดีแล้วก็
ข้อเสีย
ข้อเสีย
ที่เป็นเหมือนดาบสองคมใช่ไหมครับว่า
ใช่ เหมือน
ถ้าเราเลือกใช้ในด้านดีก็จะสามารถไปในด้านดีได้ดี
อืม
ถ้าเกิดเลือกใช้ในด้านที่เป็นข้อเสียก็จะทำให้เป็น ข้อเสียใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเราเลือกในใช้ในทางด้านดี มันก็จะเกิดผลทวีคูณความสุขให้กับเรา
ครับ
แต่ถ้าใช้ในข้อเสียก็จะเกิดผลลบผลลบในใจ อย่างเช่นเราใช้ การพิมพ์ใช่ไหมเหมือนเราไม่พอใจใครเราพิมพ์ลงไป แล้วเพื่อจะไปโต้ตอบกับคนอื่นเนี่ยมันก็กลายเป็นผลเสียให้กับเรา
ครับ
แทนที่เราจะต้องปล่อยวางเหมือนกัน ในการใช้ของพระก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำ นะในการใช้คำให้สมสมณสารูป นะให้สมในวิถีของความเป็นพระ นะว่าการเหมือนอย่างพระอาจารย์เนี่ยเราก็มี Facebook นะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ใช้ Facebook ในเป็นช่องทางในการเผยแผ่ธรรม
ครับ
อย่างเช่นสมมติพระอาจารย์เดินทางมาเจอกับสองสามเณรปุณใช่ไหม
ครับ
ได้สนทนาธรรมได้ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยพอพระอาจารย์นึกมันเป็นธรรมะได้ ก็โพสต์ธรรมะนั้นลงไป มันก็ทำให้ให้ญาติโยมที่อยู่ในในช่อง Facebook ของพระอาจารย์ได้ติดตามผลงานแล้วก็ธรรมะของพระอาจารย์โดยตลอดเป็นธรรมะที่เกิดจากความเป็นจริง นะที่พระอาจารย์สรุปได้ว่าการเล่น Facebook ของพระผิดไหมพระอาจารย์ก็ตอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่พระอาจารย์ตอบได้ว่า สิ่งใดก็ตามที่เราทำสิ่งนั้นไม่ทำให้ใครเดือดร้อนย่อมเกิดผลดีต่อเราและคนอื่น
ครับ
นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์กำลังจะบอก ใช่
พระอาจารย์ครับแล้ว อะไรคือโทษและประโยชน์ของโซเชียลมีเดียของพุทธศาสนาครับ
ถ้าให้มองเป็นโทษอย่างที่พระอาจารย์บอกข้างต้นนะว่า ว่าความเป็นโทษและประโยชน์เนี่ยโทษของมันทุกอย่างย่อมมีโทษนะ
ครับ
โลกโซเชียลถ้าเราใช้ไม่เป็น มันอาจจะส่งผลร้ายต่อเรา นะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า สามเณรปุณตอนอยู่ข้างนอกเคยเคยมี ประสบการณ์เรื่องการใช้โซเชียลหรือว่าอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีบ้างไหมลูก
ก็ตอนแต่ก่อนก็สมัยที่ยังยังไม่มาบรรพชาเป็นสามเณรก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นมือถือเล่นเกมพวกเนี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
เล่นเกมจนบางทีก็ไม่รู้เวลา บางทีคุณแม่มาพูดด้วยก็จะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดใส่คุณแม่ครับ
มีหงุดหงิดใส่คุณแม่ด้วย
ใช่ครับแบบเล่นเกมเยอะมากเกินไปไม่พักผ่อน
อ๋อด้วยความขณะที่เรากำลังเล่นอยู่แบบนี้
ใช่ครับกำลังเล่นอยู่แล้วก็
แล้วทีนี้คุณแม่เข้าไปหาเรา
แม่เข้ามาถามว่ากินข้าวอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็หงุดหงิดใส่แม่ นอนดึกไม่ได้พักผ่อนแทนที่จะใส่ใจเรื่องการเรียนบ้างก็มาลงเรื่องเล่นเกมเล่นโซเชียลมีเดียมากเกินไปครับ
แล้วทีนี้เวลาเรา ตะคอกใส่คุณแม่ไหมเวลาที่คุณแม่เข้าไปหรือว่าพูดประมาณไหน
ก็พูดแต่ว่าเป็นคำพูดที่มันไม่สุภาพไม่สมควรจะพูดครับพอคุณแม่เขาเข้ามาก็ได้ความที่หวังดีเพื่อให้อยากให้ลูกได้กินข้าวอยากให้ลูกได้พักผ่อนบ้างแต่ผมก็ยัง
อืมก็ อืม
ติดพันนะครับก็ คิดว่าตา
อ๋อกำลังเข้าได้เข้าเข็นเลย
คิดว่าตานี้จะตานี้จบก็คือเลิกแต่ว่าพอแพ้ปุ๊บ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ก็เล่นต่อครับก็หยุดไม่เสพใช้มากเกินไปครับ
อืมก็เลยทำให้เรารู้สึกอารมณ์ร้อน
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่า เวลาที่เราสมมติเป็นน้องสามเณรเนี่ยแต่ก่อนเป็นฆราวาสเนี่ยพอเข้ามาบวชเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ช่วงแรกๆก็ อยากเล่นอยากเล่นโซเชียลมีเดียอยากมา
อยากเล่นไหม
ใช้อยากเล่นเกมครับ
อืม
แต่พอบวชเป็นฆราวาสเราก็ควรจะ ตั้งใจแค่ผมบวชแค่สองอาทิตย์นะครับก็สองอาทิตย์นี้ก็ทำให้ดีที่สุดกลับไป
อ๋อเวลาของเรามันมีน้อย
แล้วก็ทำช่วงนี้ให้ดีที่สุดกลับไปแล้วก็เล่นแต่เล่นให้อยู่ใน
อืม
limit ที่พอควร นอนให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ ไม่ต้องจะได้ใช้สายตาให้น้อยลงด้วยครับ
เป็นการฝึกสมาธิให้มีสติ สามารถจำ สามารถจำบทเรียนที่เราเรียนไปได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเป็นการฝึกสติสมาธิของเราให้เพิ่มขึ้น เราจะได้มีความระมัดระวัง ในการทำสิ่งต่างๆครับ
เพื่อฝึกสมาธิของตัวเองให้มีสติ พอมีสติเราจะได้ทำอย่างอื่นได้
เพราะว่านั่งสมาธิทำให้จิตเราดีครับ นั่งสมาธิทำให้จิตเรามีสติจิตเรามีสติใช้สติแล้วก็สมาธิครับ และเราก็จะไม่โกรธง่ายครับ
อุ๊ยถ้าเกิดสมาธิเนี่ยก็คือการนั่งสมาธิเนี่ยก็คือจะทำให้เราเหมือนกับเกิดปัญญาขึ้นอะนะคะ แล้วก็จะมีสติอยู่กับตัวเองเสมอค่ะ
ก็สมาธิก็ ทำให้ มีพลังทางจิต เวลาจะเรียนหนังสือหรือจะทำอะไรก็สำเร็จด้วยง่ายนะเพราะสมาธิคือการรวมตัวเพ่งไปที่จุดจุดหนึ่ง เณรจะได้สมมติสึกออกมาจะไปเรียนหนังสือต่อหรืออะไรต่อก็จะได้ เอ่อเข้าใจในบทเรียนแล้วก็มีสติมากขึ้นนะฮะครับ
อืม ทำไมต้องนั่งสมาธิ ก็อาจจะทำให้เณร ฝึกตนให้รู้จักสมาธิให้รู้จักสงบ ละ ซึ่งกิเลส การเป็นมีสมาธิ สามารถทำให้เรา รู้เห็น รู้แจ้งอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
พระพระพุทธเจ้าก็คือ เป็นพระพระพุทธเจ้าที่อืม อืมบรรลุธรรมแล้ว มาสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม
พระผู้มีพระภาคเจ้า
เนวสัญญานาสัญญายตนะ อากินจัญญายตนะนะ
ครับ
วิญญาณัญจายตนะผมมีความรู้สึกว่าการที่มนุษย์ การที่มนุษย์หลุดออกจากร่างวิญญาณหลุดหลุดออกจากร่างเช่นพระครูเนี่ยนะ
ครับ ครับ
วิญญาณหลุดออกจากร่างปั๊บเนี่ยนะ
ครับ
หงายตึงเลยนะ
ใช่
รูปเนี่ย
อือฮึ
รูปหงายตึงเลยแต่ว่า วิญญาณเนี่ย ไปแล้วนะ วิญญาณเนี่ย
อืม
มีจุดมีเป้าหมายวิญญาณัญจายตนะเนี่ยมันไปสู่ภพภูมิของมันนะ
ครับ
ภพภูมิของ ของวิญญาณเนี่ยไม่มีรูป
ครับ
ไม่มีรูป
อืม
วิญญาณัญจายตนะปฏิสนธิวิญญาณมันไปเป็นจากจุติวิญญาณคือวิญญาณที่เคลื่อนออกจากร่าง
ครับ
ก็ไปเป็นปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณที่กำลังจะไปถือปฏิสนธิในภพภูมิใหม่
อืม
อืม
เช่นท่านพระครู
ครับ
ระหว่างนั้น นึกถึง สุนัขตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้ มันกำลังตั้งครรภ์
อืม
นะ
ครับ
วิญญาณของท่านพระครูเนี่ย เหนียววุบไป
โอ้ จะไปงั้นเลยเหรอครับ
เหนียว อันนี้สมมตินะไม่ได้
อ๋อครับ
อา
ไม่ได้พูดถึงว่า
อืม
แหมฝึกมาตั้งนานครับ
อ่าเป็นจริง แต่ถ้าท่านพระครู
อืม
วุบไปถึง
ครับ
ญาติพี่น้อง
อืม
ญาติพี่น้องบางทีพ่อแม่บางที เกิดเป็นลูกก็มีนะเกิดเป็นหลานของตัวเองก็มีนะ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ย เหนียวไปถึงภพภูมิที่ปราศจากรูป
อืม
เทพเช่นเทพ
ใช่
เออ
เป็น
รูปประพรหมอรูปพรหม
อรูปภพอรูปภพ
ครับ
มีเหมือนกันนะที่
ครับ
ที่ไปเหนี่ยวเอาอย่างนั้น มันเป็นเรื่องของ
อืม
ของภพภูมิล้วนๆเลยเป็นอวกาศของจิต
อืม
สมมุติว่าเราไป เราไปที่เรานั่งยานอวกาศ
ครับ
นะครับ ถ้าท่านนั่งเครื่องบินไปอย่างนี้มันไปตามกระแสของของการหมุนของดวงของโลกใช่ไหมครับ
ของโลกครับของโลก
ครับ
ทวนมั่งตามมั่งแต่ถ้านั่งอย่างนี้ปั๊บนะครับ ขึ้นไปถึงยานอวกาศ ห้วง ห้วงอวกาศ มันใช้เวลาเดี๋ยวเดียวเพราะมันบินตรง
ครับ
แบบนี้นะครับ เราอยู่ช่วงเครื่องบินของเราบินเนี่ยประมาณสิบกิโล สิบกิโลเนี่ยเป็นช่วงที่มีแรงดึงดูดของ
โลก
ของโลก
ของโลกอยู่
ครับ
แต่ถ้าตรงเป้งนี่นะ ก็ เป็นเป็นร้อยกิโลสองร้อยกิโลสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพันแล้วก็ห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อย
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่า atmosphere เนี่ย
อืม
มันก็จะเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยในที่สุด ไม่มีแรงดึงดูดของโลก
ครับ
อืม
อ่า
หลุดพ้นเลย
หลุดพ้นเหมือนกับ
ครับ
แรงดึงดูดของโลกเนี่ยเหมือนเหมือนกิเลส
ครับ
กิเลสเนี่ยดึงคนไว้ในภพภูมิดึงไว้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 
อือ ๆ
แรงดึงดูดของโลก ที่ดึงเครื่องบิน
อืม
เราปาก้อนหินเปี้ยง นะครับ
ครับ
มันหล่นลงมาที่เดิม แม้แต่ท่านพระครู
ครับผม
โบ๊ทนั่ง
อืม
พวกเรานั่งอยู่บนหญ้าเนี่ยนะ
ครับ
อา
เราไม่ได้นั่งอยู่ในโลกนะ
ครับ
เรานั่งโพล
เปลือกโลกนะครับ
นั่งบนเปลือกโลกนะ
ครับ
แต่ทำไมเราไม่หลุด
อืม
บ้านเรือนเราก็เหมือนกัน แต่ทำไมเราไม่หลุดออกจากโลกที่จริงไม่มีอะไร
เพราะมีแรงดึงดูด
เพราะมีแรงดึงดูดครับนี่คือจุดสำคัญ
ดึงเราอยู่ครับ
คำว่า คำว่าอารูปฌาน อรูปฌานหรือว่า รายละเอียดเกี่ยวกับ อากาศวิญญาณอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยพูด โดยธรรมดาทั่วไปเนี่ยผู้คนเข้าใจยาก
ครับ
ครับ
เข้าใจยาก
อืม
เราจะต้องมีวิธีที่จะทำให้คนเข้าใจได้ง่ายๆเปรียบเทียบเหมือนกับ อวกาศนี่แหละอวกาศของจิตก็เช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร